สวัสดีค่ะ ตุ้งติ้งสาวสกลคนวานอนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ติ้งจะพาไปเบิ่งวิธีสานตะกร้าขึ้นรูปตะกร้า ตะกร้าที่ทำจากเส้นพลาสติกนะคะ มื้อนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีสานตะกร้า เพราะว่าอาจจะเป็นการเสริมรายได้จากคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว หรือการเป็นรายได้ประจำสำหรับคนที่เพิ่นบ่มีงาน แม่บ้านว่างงาน หรือผู้ใดที่อยากมีรายได้เสริม ตรงนี้ก็ซอยได้เด้อค่ะ จะมีกูรูที่ทำกระเป๋าขายอยู่แล้ว ที่เพิ่นสานกระเป๋าขายอยู่แล้ว เพิ่นจะมีวิธีมาแนะนำการขึ้นรูปลายต่างๆ มีหลายรูปแบบค่ะ จะพามาแนะนำในคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แชร์กันต่อๆไปด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ ขณะนี้กูรูของเรากำลังจัดแจงนะคะ
อันนี้ก็เป็นการวัดนะคะเส้นนะคะ หลังจากเราได้แบบมาแล้ว เราก็จะมาทำนะคะ ของเราจะทำเป็นลายง่าย ๆนะคะ ไม่รู้ง่ายหรือยาก
ถ้าคนทำเป็นก็จะง่ายค่ะ แต่ถ้า
มันก็ต้องเรียนนิดนึงมันก็จะได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีขาว สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ความยาวอยู่ที่80เซนนะคะ80เซนติเมตรอย่างละ5เส้นนะคะ มันจะเป็นชุดนะ อันนี้คือชุดแรกนะคะ
เราพูดไม่เป็นเราจะนั่งดูนะคะ
หาสูตรมาเห็นพี่น้อง เอานี่ก็ได้ค่ะ สูตร
อันนี้กูรูของเราจะขึ้นรูปให้เราดูเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกขั้นตอนแรกเลย
ให้ดูตัดต่อ
สีแต่ว่าสีขาวนี่เขาต้องมีตลอดเนาะ
ใช่ สีขาวมันจะเป็นสียืน สียืนมีตลอดสียืน
เพราะถ้าไม่มีกระเป๋าใบไหนไม่มีสีขาวไม่รู้เป็นยังไงนะมันไม่ใช่อ่ะเจ๊ก้อยกระเป๋าสานเหรอติดตามได้เพจทางไหนนะชื่อเพจเพื่ออะไรนะ
ชื่อเพจว่ากระเป๋าสานเส้นพลาสติกบายสัจพร
โอ้จะเป็นชื่อเพจเงา
โอ้ย
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเด้อ
ถ้างั้นก็เปลี่ยนใหม่ ไม่รู้จะตั้งว่ายัง
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ
ถ้ามันว่าจะตั้งให้มันไม่เหมือนเพื่อนอยู่ ก็กลัวเขาหาไม่เห็นเนาะก็ใช้ชื่อที่มันเป็นแบบหาง่าย เห็นพุงไหมคะ อุตส่าห์ทำแมวแล้วนะสามี
เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
กิน ส้มตำไป
<laughs> ส้มตำก่อนจะมาทำส้มตำไป ครกยักษ์หนึ่ง
ชุดที่หนึ่งสีละ5เส้นเส้นละ80 เซนติเมตรนะคะ
อะไร นี่นะคะชุดที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่งเราจะต้องตัดเส้นเตรียมเส้นก่อนนะอันดับแรก อันนี้จะเป็น ชุดที่สอง สีละ 3เส้น
ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ยชุดที่หนึ่งคือตรงไหนมัน
ชุดที่หนึ่งคือชุดที่หนึ่งนี่จะเป็น
ฐานเหรอคะ
ฐาน
อ๋อเป็นฐานฝั่งยาวใช่ไหม
เป็นฐานฝั่งนี้
อ๋อเป็นฐานฝั่งยาวค่ะ
ฐานฝั่งนี้ค่ะชุดที่สองก็จะเป็นฝั่งนี้
ชุดที่สองจะเป็นทางขวาง ทางจะแคบกว่า
ได้เลย
แต่ว่าสีนี่สวยจริง เราต้องเชิญกูรูมาบ้านแล้วนะคะวันนี้นะเชิญกูรูมาบ้านเลย
โอ้ลูกกับบริเหตุตังโดดแล้วล่ะ
เพราะ
ขาดไปเป็น
บังเอิญแล้วมือนี่กูรูเพิ่นหยุดงานมือนี่เพิ่นหยุดเพิ่นว่างมือหนึ่งก็เลยเชิญกูรูมาเฮือน มาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่สะดอก เพื่อพี่น้องกัน FC เพิ่นอยากกันเอาไปเฮ็ดนะเพื่อเพิ่นมีรายได้เสริมบางคนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็อาจสิเอาไปเป็นรายได้หลักก็ได้ เพราะว่ากระเป๋าแบบเนี้ยไอ้กระเป๋าแบบเนี้ยมันสานได้หลายอย่างเนาะ สานแล้วแต่เราจะดูแบบว่าเราอยากได้แบบไหน แล้วแต่เขาจะขึ้นรูปมันบ่ นอกนั้นอยู่ในเน็ตได้อย่างก็มี
ในเน็ตใน YouTube มีเยอะแยะค่ะ
ในเน็ตใน YouTube มีเยอะแยะที่ให้เราดูลายดู ลักษณะกระเป๋าอย่าง เขาอยากเห็นแบบไหนเขาก็จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมอีกเทื่อนึง แบบคล่องแคล่วแบบนั้นมากเลยนะนี่
ที่ทำนะออเดอร์นี่ FC นี่จากญี่ปุ่นนะ FC แต่ว่า FC สั่งให้ญาติที่เมืองไทย ม
ส่งออกญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมคะ
ี ส่งไปญี่ปุ่น มีคนไทยที่ญี่ปุ่นแกสั่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แกก็ใช้เป็นของเราอยู่แล้วแกก็รอบสองก็คือ
ใช่ไหม
แกก็สั่งให้ญาติที่บ้านที่มุกดาหาร
อ่า
ก็สั่ง5 ใบ
ทำให้เขาหรือยัง
ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยส่งเรียบร้อย
โอ้บินไกลถึงต่างแดนนะคะไม่ใช่แค่ในไทยนะคะเขาอินเตอร์นะคะ export
เจอ
export ไปที่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
export ไปที่ญี่ปุ่น
เขา export ไปที่ญี่ปุ่นเลยนะคะไม่ธรรมดา
สีดำสีเขียว
สมุดในสมุดนี้คือสมุดสูตรนะคะ
สมุดสูตรมันเพราะว่ามันมีเยอะเราก็เขียนไว้นะคะพอเราเขาสั่ง เราก็มาดูสูตรเราว่าตัวไหนแบบไหน
คน ใช่ แต่เรานะดูไม่ออกหรอกค่ะเราทำไม่เป็น ได้คัมภีร์เล่มนี้ไปแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไร <laughs> คัมภีร์เล่มนี้ ขนาดไม่ได้ทำนานนะเนี่ย คล่องแคล่วขนาดเลย อย่ามาจกตาพิธีกรนะคะ
ประสบตา อันนี้เป็นเซต3นะ เซต 3มันจะมี3เซตนะ
มันจะมีทั้งหมดกี่เซต
เป็นใบ
อ๋ออันนี้ตัวยืนสีเขียวเป็นตัวยืน
ใช่ตัวทีนี้ มันก็จะเป็นเส้นที่เราจะสานขึ้นมาตรงนี้เซต3
ส่วนใหญ่ยายเนาะพวกคุณยายยายอย่างเงี้ยเขาจะพากันทำแกงน้ำหมากเพื่อนนะจะพากันนั่งเฮ็ด
ยายทำ ยายยิ่งทำเก่งเด้อ
เออยายยายนี่ยิ่งทำเก่ง แบบเรื่องสารพวกนี้โอ้ยเพื่อนทำเก่งค่ะ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของเพื่อนเลยนี่ แต่ก่อนมันสิบ่ค่อยมีสีหลายเนาะแต่เดี๋ยวนี้สีมันสีหลากหลายเนาะ
จริงจะเยอะ
เนี่ยอย่างโคนนึงเนี่ย
อันนี้ที่เราสั่ง
เขาเป็นกิโลหรือเปล่าหรือเป็นหลา
มามันจะเป็นกิโลนะอันนี้
เป็นกิโล
99ก็ไม่แพงนะ
เออ
มันก็ไม่แพง
เดี๋ยวนะอันนี้99 บาทใช่ไหม
ใช่
อันนี้เพิ่งแกะใช่ไหม
ใช่ก็สานไปได้แค่2ใบนี่แหละประมาณ2ใบ
โอ้เยอะนะ 99 บาทนะคะ1 กิโลเหรอ
โลประมาณโลนี่แหละจ้ะ
เออ
ว่าจำไม่ได้
ได้เยอะนะได้เยอะนะ ได้เยอะถือว่าได้เยอะเลย99 บาทเพิ่งสานไปไม่กี่ใบเหรอ
แต่ว่าแล้วมันก็เส้นมันจะบางนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นยี่ห้อที่เขา ทำอะไรยี่ห้อลูกโจ้อย่างเงี้ยมันก็จะหนากว่านิดนึง
ไม่ไม่ ไม่ไม่เราว่ามันก็
มันจะลื่นกว่านี้นิดนึงค่ะ
เราว่ามันพอดีนะ
ถ้าเป็นลูกโจ้ สามนะคะ
อันนี้เราจะขึ้นรูปใช่ไหม
ใช่เราจะวาง
เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆเวลาขึ้นรูป
นี้ ถ้าจะให้มันง่าย เราก็ยางมัดไว้ เส้นที่เราจะวางมันจะเป็น
เราจะดู
สีดำใช่ไหม สีดำ อันนี้เราเปลี่ยนจากดำเนาะอันนี้เราไปลอกเข้ามา ดำเทา แล้วก็ขาวอันนี้เรา ลอกเข้ามานะเราก็เลยจะทำแบบนี้นะ สีดำเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะสีเทาก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีขาว
มันไม่เกี่ยวกับสีลายไหนก็ได้
มันจะเป็นเซตเนาะแบบนี้เราจะวางแบบนี้
สลับกันใช่ไหม
ขาวใช่ แล้วก็เอายางมัด แบบนี้
อืม นี่นะคะ
วางให้มันเป็นเหมือนกับที่เราเรียงไว้
นี่นะคะจะพาดูชัดๆเลย
ดำเทาขาวค่ะเอาทางนี้ แบบนี้นะ ก็หาหนังสือเล่มหนึ่งใหญ่ๆหน่อย ใหญ่ๆหน่อย อันนี้หนังสือลูกนะ ก็ได้ใช้ประโยชน์นี้เพราะลูกมันก็ไม่ได้อ่านนะคะ
อ่ะ มีลูกแล้วเหรอ
มีลูกแล้วนะคะ ลูกมัน
ขาดแต่ผัว
อ๋อไม่มีค่ะโสดค่ะ
ติดต่อได้นะคะ
คนแหละ
เพื่อนเป็นสาวโสดติดต่อได้ทางคอมเมนต์เลยนะคะ
พูดแล้ว แบบนี้ เนาะ ก็กะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาเซตที่สองที่มันมี9เส้นมาสานเริ่มจากเขียว ก็ยกข้ามนะคะ ยกข้ามเส้นหนึ่งนะคะยกข้าม
อ๋อสลับกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบสานปกติ
แบบสานปกติไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ อันนี้ง่ายๆเรามาสาธิตอันง่ายๆเพราะเราทำเป็นอยู่อันเดียวนี่แหละเพราะว่าอันอื่นเรายังไม่ได้หัดทำเลยค่ะอันยกข้ามยกข้ามยกยากๆเราจะไม่ทำนะคะ
สาธิตอันง่ายสุดแล้วนะคะ
จะทำอันง่ายๆขั้นเริ่มต้นแบบเบสิก
อันนี้คือขั้นเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้น ใช่ใช่เอามาให้พี่น้องได้ดูว่ามันทำยังไงเอาง่ายๆก่อน
ดึงยางออกจาก เราก็กะด้วยเรื่องทาง
กะเอาใช่ไหม
ความก็ วัด
ให้มันอยู่กึ่งกลางเนาะ
ใช่วัดแล้วก็เดี๋ยวแบบนี้ เราก็จัดชิดนะเอาให้ได้เยอะที่สุด ก็วัดประมาณนี้วัดขึ้นนะ ก็กะให้มันเท่ากัน
ให้มันกากให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ นี่
เท่าแล้วไหม
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าใช่ไหมคะ
ใช่
กะเอานะคะมันก็จะไม่ได้เป๊ะมาก
ใช่ จะเอาสูสีพอ
เราก็ดึงให้มันมา ให้มัน
แล้วทำอะไร
ให้มันชิดนะให้มันติดเอาเทปกาว
เอาเทปกาวติด
โอ้ยบ่ได้ดังใจเลยเด้อ
ใจเย็น
ใจร้อนเดี๋ยวนะ
ให้มันชิดที่สุดนะคะแล้วก็เราก็จะเอาเทปกาว แปะไว้ก่อน
แปะตรงขอบมันนะ
เพื่อกันให้มันกันเลื่อนนะคะ
กัน เลื่อน
กันเลื่อน เพราะว่าต่อไปเราก็จะยกโครง มุงหลังคานะคะ
นะ ประมาณนี้ ใส่ทั้งสี่ด้านนะ
อ๋อใส่สีมุมเลย
ใช่แล้ว
ทีนี้เราจะขึ้นรูปแล้วนะคะให้มันเป็นทรงแล้วนะใช่ไหม
ใช่อันนี้เราจะเว้นไว้ประมาณนี้เราจะทำครึ่งนี้มา ประมาณนี้ทำเหมือนเดิม
เว้นไว้เพื่ออะไรคะ
เว้นไว้เพื่อเราจะสาน
อ๋อให้มันโค้งเหรอคะ
แล้วค่อยมา บรรจบกันตรงกลางเวลาเก็บ เราจะสานแบบนี้ ประมาณว่าสาน มาอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบนี้มา
อ่า
แล้วก็มาต่อประกบใส่กันแบบนี้
มาประกบกันทีหลัง อ่า
เราจะ เหมือนเดิมยกข้ามเหมือนเดิมนะคะ ก็จะประมาณนี้ เส้นให้มันชิดนะคะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับเส้นลงมาล็อกด้านบนด้านข้างนะคะ ล็อกแบบนี้นะคะ ไม่ของถ้าของที่ยายทำน่ะเพื่อนจะทำแบบนี้แล้วเราตั้งขึ้นแล้วก็มาใส่แบบนี้นะแต่ว่าของเราเราจะทำแบบนี้ยาวแล้วเราก็จะมาสานทีนี้เราก็
อืม
ตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พลิกมาทางนี้
อืม
เราเอาทางนี้สาน อันนี้ก็คือเส้นที่มันมี9 เส้นแล้วก็เริ่มสานขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิม ยกข้ามเหมือนเดิมนะ
ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ใช่มันก็จะเป็นฝั่งแคบนะฝั่งความกว้าง
อันนี้กำลังรีบนะคะ
นี่จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้แล้ว
อืม
ทีนี้เราก็มาดึงเส้นนะคะ ดึงขึ้น ดึงเส้นขึ้นก่อนนะ
อ๋อ
ค่อยๆดึงนะ
อ๋อเดี๋ยวจะดูก่อนนี่ดึงแล้วตรงหางตรงอันนี้มันจะไอ้นั่นนั่นนี่เนาะ
มันจะชิดกันเข้า
แล้ว มันจะชิดกันเข้า
แล้วก็ดึงแล้วก็เอาตัวนี้สอดนะ
มันก็จะเป็นตรงโค้งกระเป๋าขึ้นมาพอดีเนาะ
สอดใช่ เอาตัวนี้สอดลง นะคัดมันไว้ไม่ให้มันเลื่อน
อันนี้คือความสูงกระเป๋าแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นสูงแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะทีนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งนะคะ
อันนี้ด้านที่สี่เหรอ
ด้านนี้ด้านที่สี่แล้วนะ
เออด้านที่สี่
ด้านสุดท้ายแล้วเราค่อยมาดูตอนเชื่อมเลยก็ได้นะ
เออ
ทำเหมือนเดิมค่ะ
นี่ทำไปเหมือนเดิมนะคะ
ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
อันนี้เราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว ทีนี้เชื่อมนะ
เชื่อมนะคะเชื่อมนะคะเบื้องรู้สึกว่ากูรูเลยสิแบบ
ผู้รู้ปวดขามาก
คือมาได้เตรียมที่นั่งให้กูรูนะคะเพราะว่าต้องทำในพื้นนะคะมันถึงจะสะดวก
ใช่แล้ว อันนี้ทีนี้จะเชื่อมอันที่เราคัดไว้เราก็แกะดึงออกนะ
เดี๋ยวนะคะจะไปใกล้ๆ
ดึงออกนะ ผู้ลุกก็ไม่เห็นนะคะ
ที่เราคัดอ๋อที่เราไอ
เอาที่เราคัดไว้ทีแรกนะที่เราสอดไว้เก็บยึดเส้นไว้ทีแรกนะ
อ่า เราดึงออกใช่ไหม
เราก็ดึงออกนะคะ นะ เราก็สอดนะคะทีนี้ อันนี้นะ ไม่เห็น
เห็นแล้วเห็น
เห็นไหม อ่ะ สอด เชื่อมกันนะ
อืม
อันนี้ก็สอด
ต้องตั้งใจดูตั้งใจชมนะคะ
มันจะยากตอนนี้ล่ะ <laughs> ตอนที่มันจะขาดเนี่ย
อันนี้คือสอดเชื่อมกันนะคะ
สอดเชื่อม ที่เรานั่นไว้
ลุ้นนำได้ทางนี้กับลุ้นนำเพื่อกันนะ
ลุ้นนะคะ
ลุ้นกลัวแตก
อย่าใจร้อน ใจเย็นทำอันนี้ ค่อยๆนะดึงแรงมากเดี๋ยว มันเส้นมันจะหักนะ
อืม
ไม่ต้อง ถ้าเราดึงแรงมากเส้นมันจะหักเด้อ
อันนั้นคือสอดเสร็จแล้วใช่ไหม
สอดแล้วเราพอแล้วเราทีนี้เราก็จะเก็บเส้น เก็บเส้นตรงที่เราเชื่อมกัน
เดี๋ยวเราดึงเป็นที่น่าพอใจแล้ว
ค่ะ
โอ้ยใบละ100นะคะพี่น้องคะ ถูกมาก ขอบอก อยู่ในเว็บแพงนะคะ300 350 200มึงดูนี่ขนาด
นี่นะขนาดตัวที่เราจะทำ
อันนี้ นี่นะคะ
ใกล้เคียงกัน
นี่นะคะ ใบละ100ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใบละ100โอ้ใหญ่อยู่นะที่บอกให้กว่า ขนาดเท่าไหร่ก้อย กว้างประมาณ11 นิ้วเนาะ ความสูงตะกร้านะปากนะปากข้างบนนะสูงประมาณ7 นิ้วนะคะ6 นิ้วครึ่ง กว้างประมาณ 10-11 นิ้วนะคะ
เรารีวิวแม่ค้า
สูงประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ
รีวิวกระเป๋าแม่ค้าเลยค่ะใช้งานจริง
นี่
กระเป๋าจริงใช้งานจริง
โอ้สีนี้ก็สวยเนี่ยสีนี้เนี่ยสวยมากเลย ใบละ100มีที่ไหนคะ ไม่ได้เล็กนะคะ ไม่ได้เล็กเลยนะคะ สวยนะคะไม่ได้เล็กเลยนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเรามารีวิวใหม่
เติมขอบปากวัดนี่นะคะ ให้มันความอันนี้พอดีนะคะ เลยมานิดนึง ทำสองเส้นนะ สองเส้นเสริมขอบปากนะคะ
อ๋อเพื่อความแข็งแรงเพื่อมันอยู่ตัวใช่ไหม
แล้วก็สอดเข้าไปเส้นแรกสอดธรรมดา สอดไปตรงที่เราพับเก็บลงมาธรรมดานะคะ
ส่งเข้าไปตามร่องเลยตามรูเลย
สอดไปให้มันรอบใช่
ไม่น่าเชื่อนะนี่จะเสร็จแล้วนะเนี่ย
เสร็จเป็นรูปกระเป๋าแล้วนะคะ
จะเสร็จเป็นรูปกระเป๋าแล้ว
ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมจน
อ๋อมีหน้าเรา
เราเก็บขอบปากมันนะคะตัวนี้
สงสัยอยู่ว่าทำไมตัวนี้ถึงไม่พับลงเพราะเราจะเอามาทำเป็นปากกระเป๋านี่เอง
ตัวนี้นะเก็บแบบนี้นะคะ เอาทำไปเรื่อยๆนะคะ
ทำไปเรื่อยๆ
แล้วนะคะ
อันสุดท้าย ปากกระเป๋าเหลืออันสุดท้ายแล้ว
ได้แล้วนะจ๊ะ
ฝั่งบานแล้วนี่
ทีนี้ ก็เก็บอันนี้เหมือนเดิมนะ
เนี่ย บ้านแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงมันใส่กระโปรง
สอดเก็บเหมือนเดิมนะเก็บเส้นเรียบร้อยนะคะข้างในเราก็เก็บแล้วนะคะ ทำเหมือนกันเลยก็คือสอดเก็บด้านในนะคะ ด้านนอกก็เก็บเสร็จแล้วเรียบร้อย
อันนี้เราขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยทีนี้เราทำหูเสร็จ หูเราทำสองอันนะคะตัดเส้นแบบนี้ สี่เส้นนะคะ เส้นที่เราใช้สานประมาณ120 เซนนะคะ ถ้ามันหูยาวก็ใช้ยาวกว่านี้ ใช้ยาวกว่านี้อันนี้ตัวที่เสร็จแล้ว
อันนี้ตัวที่เสร็จแล้วนะคะ
ก็ กะเหลือไว้ประมาณคืบกว่า คืบกว่าๆนี้นะคะแล้วเราก็เก็บ
เพื่อเอาไว้สานลงใช่ไหมเอาไว้ปักใช่ไหม
ใช่มันก็จะเป็นด้านนี้ เหลือไว้เวลาเราใส่กระเป๋าเพราะว่าเราไม่ได้ตอกหมุดนะเราจะใส่นี่เอง
อ๋อเราไม่ได้ตอกหมุดกระเป๋านะคะ
เราไม่ได้ตอกหมุด
เราจะใช้แบบสอด
จะใช้แบบสอด original นะ
เพราะสมัยก่อนเขาไม่มีการตอกหมุดนะคะ
ไม่มีตอกหมุดไม่มีอะไรเราก็
เราก็ยังใช้แบบสมัยก่อนอยู่นะคะตัวนี้
original เราก็ตัดไปแล้วแต่เราก็ตัดอีกนะคะไม่เป็นไร
พอเราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเทปกาวแปะนะคะกันหลุด
อ่ะ มาร์กไว้แล้วก็ประมาณให้มันเท่ากันเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ตัด แบ่งครึ่งนะ อันนี้เราทำหูเล็กแล้วก็แบ่งครึ่ง
ตัดแบ่งครึ่งนะคะ
ไปจนถึง
หนึ่งเส้นเราตัดแบ่งครึ่ง ให้ได้เป็นสองเส้น
เรายังไม่ตัดให้มันสุดนะเราจะตัดถึงแค่ที่เราแปะเทปไว้
เรามาร์กเทปไว้แล้วนะคะ เราจะ
ตัดถึงนี่
ตัดให้ถึ
ถึงนี่ก่อนนะคะก็อีกเส้นหนึ่ง
งที่เราแปะไว้
อีกเส้นหนึ่งเหมือนกันนะ
ทำไปให้ครบทั้งสองเส้นเลยค่ะ ขั้นตอนการสานสายกระเป๋านะคะ
ก็ไขว้กันประมาณนี้ แบบนี้
อันนี้คือเทปที่เรา mark ไว้เนาะแล้วก็ไขว้กันประมาณนี้นะคะ
อ่ะ ตัวนี้มาสอดข้ามมาตรงกลางแล้วก็พับขึ้นนะคะ สอดมาทางตรงกลางก็พับขึ้น
เหมือนสานปลาตะเพียนเลย
พับขึ้น ตรงกลางพับขึ้นตรงกลางพับขึ้นนะแล้วก็ดึง ให้มันชิดนะคะ
ขอความละเอียดขอความช้านิดนึงค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่นะคะ
อันนี้กว่าจะทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นชาติก็
เดี๋ยวนะคะ
ตอนไปหัดก็ทำไม่เป็นนะคะ พับตรงกลางแล้วก็พับเส้นเดิมขึ้นนะคะเส้นฝั่งนี้ ขึ้นตรงกลางแล้วก็พับขึ้น
ช้าๆแบบนี้นะคะโอเค อ๋อมันไล่กันไปเลยใช่ไหมคะ
ตรงกลางพับขึ้นมันจะไล่กันไปเลย โอเคแล้วเราก็มาดึงสักประมาณ 2-3 อันแล้วก็มาดึงให้มันชี้นะคะ
เออ ถ้าไม่ช้านี่ดูไม่ทันเลยนะคะ
ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้
เหมือนถักเปียเนาะ
มาถักเปียแต่ว่าเราไม่เคยถักเปียนะคะ ถักเปียไม่เคยถักให้ลูกเลยค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
พับขึ้นตรงกลาง
นี่
พับขึ้น
กูรูก้อยเรา
ตรงกลางพับขึ้นค่ะ
ทำให้ดูช้าๆก่อนหลังจากนั้นกูรูก้อยก็จะเริ่มลงมือแล้วนะคะ จัดไปเลยค่ะกูรูจัดไปเลยค่ะ
ใช้ย้อนไม่ได้นะคะที่มันพังค่ะ นี้ก็เป็น mark จุดที่เราจะใส่ หูกระเป๋านะคะนับมาประมาณ3นะคะ1 2 3นะคะก็ mark ไว้นะคะ1 2 3ฝั่งละ3นะคะขยับเข้ามา ทั้งสองข้าง ทีนี้เราก็จะใส่หูนะจะสอดเข้าไปนะคะ อันนี้เราจะเก็บข้างในนะคะ เอานี้มาออก
อืม
อันนี้ยาวไปนะคะ ยาวไปมันก็จะทำยาก
สอดเข้าตรงปากกระเป๋าเลยเนาะ
ใช่ตรงรูที่มันเป็นรูบนกระเป๋าเลย อันนี้ประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยมาสอดเก็บข้างในนะจ๊ะ
เอาสอดเข้าข้างในหมดเลยใช่ไหม
ใช่ สอด ถ้ามันไม่เสมอกันก็ตัดก่อนก็ได้ สอด ออกด้านข้าง
สอดออกกันอ๋อสอดออกด้านข้าง
สอดออกด้านข้างแบบนี้เนาะ
เพื่อให้มันไม่หลุดเนาะ
ใช่
การสอดก็จะม้วนม้วนม้วนกลับด้านเนาะ ม้วนม้วนกลับใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อ มันถึงจะได้แน่น สายกระเป๋าจะได้ไม่หลุด
เข้ามาข้างใน ก็จะเก็บรวมกัน
ทีนี้ก็รวมกันทั้งสี่เส้นเลยเหรอ
นะฮะรวมกันตรงนี้ ก็สอดเข้าข้างในนะคะ
รวมกันทั้งสี่เส้นเลย
โอเค แล้วก็มาเก็บตัวนี้นะคะถ้าเราไม่สอดลึกก็ได้นะแค่นี้พอ สอดลึกมันก็จะตัดไม่ได้ ตัดยาก เก็บ เข้า เห็นไหมไม่เห็นนะ FC ไม่เห็นนะจ๊ะ
ซีไม่เห็นหรอกค่ะ
FC ไม่เห็นค่ะ
เห็นมีแต่คนทำนะคะ อ๋อแค่สอดไอ้นั่นมันเฉย
ใช่แค่สอดเข้าไปเก็บเส้น
ๆสอดเข้าไปเก็บเส้นแล้วเราค่อยตัดออก
โอเค
ว่าสวยอ่ะไหนดูขอดูการสอดนี่นะคะ การสอด มันก็จะนูนๆตูนๆปูนๆแบบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็จะทำไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ผลงานของ
ถ้ามองไกลๆเป็นลายเลยนะ
ลายสวยไหมอันนี้เราลอกมาจากเน็ต
ใช่สวย <laughs> เราลอกมาจากเน็ตนะคะลายนี้
เราลอกมาจากเน็ตสดๆร้อนๆนะคะแกะจากเน็ตนะคะ
แกะจากเน็ต
แกะจากเน็ตนะคะ
ถ้ามองไกลๆเราจะเห็นเป็นลายสวยมาก เห็นไหมเห็นไหม มีหลายแบบนะคะ โอ้สีนี้สวยจังเลย โอ้สีนี้สะดุดตาเลยนี่สีนี้นี่
นี่
นี่นี่สะดุดตาเลย นี่ใครเห็นด้วยสีนี้สะดุดตาเลยนี่นี่ มันเหมือนเป็นสีอะไรออกพาสเทลนะ
มีแต่แมงเม่านะคะ
อันนี้เราจะใส่แก้วเยตินะคะ
โอ้ยไม่เห็นค่ะ ตั้งไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรเอายัดใส่ได้ก็ได้ แก้วเยตินะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ แก้วเยติเราใส่อันนี้ ให้เลือกชมได้ตามอัธยาศัยนะคะ กระเป๋าสานจากเส้นพลาสติกเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยทุกใบ สั่งได้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สั่งที่เพจ ชื่อเพจอะไรนะคะ
กระเป๋าสานเส้นพลาสติก
<laughs> ลืม
by สัจพรค่ะ
กระเป๋าสานเส้นพลาสติก by สัจพรนะคะ ดูที่เพจได้นะคะ กระเป๋าสาน
เส้นพลาสติก by สัจพร
เส้นพลาสติก โอเคค่ะ
โอเค
583นะคะ
583จะมาอีกหรือไม่
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณกูรูก้อยนะคะ ที่มาสานกระเป๋าให้เราดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณก้อยขอบคุณค่ะ ฝากเพจด้วยนะคะ